สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมได้เวลามาเคาะประตูดูช่อง แปด กับมาริซ่ากันแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะมาริซ่าอยู่ที่ด้านหน้าตลาดประชานิเวศหนึ่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมมีเนื้อที่กว่า สิบห้า ไร่เลยทีเดียวนะคะ และตลาดแห่งนี้นะคะ ก็แบ่งเป็นหลายโซนค่ะมีสินค้าให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นกลุ่มที่อยู่บริเวณประชานิเวศแห่งนี้นี่เองค่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะมาริซ่าจะไปตามหาผู้โชคดีของช่อง แปด ที่อยู่ในย่านประชานิเวศค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาริซ่ามาได้เลยค่ะ วิคุณผู้ชมคะนี่กำลังนั่งดูช่อง แปด อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะมาริซ่าจากช่อง แปด นะคะ เห็นกำลังนั่งดูช่อง แปด อยู่เลย ปกติดูประจำไหมคะ
ค่ะ ดูประจำค่ะ
ดูประจำค่ะ ถ้าอย่างงั้นขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ พี่โอคะขายอะไรเอ่ย
ขายถั่วงอกก็มีเส้นใหญ่ เส้นเล็ก แล้วก็มีวุ้นเส้น เส้นหมี่ แล้วก็มีมะพร้าว
ตลาดประชานิเวศนี่เอง และเห็นนั่งดูช่อง
ค่ะ
แปด อยู่ดูประจำเลยใช่ไหมคะ
ดูประจำเลยค่ะ
ดูประจำเลย ถ้าอย่างนั้นถามหน่อยว่าปกตินี่ชอบดูอะไรของช่อง แปดคะ
ชอบดูก็ทองประกายแสด แล้วก็สาบสางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผู้ชนะสิทธิค่ะ
ค่ะ แล้วชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ
อ่า ขนมจีนค่ะ
น้องขนมจีน
<chuckles> น่ารักดีค่ะ
โอ้โห น้องขนมจีนน่ารักดี โอเค
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคำถามมีอยู่ว่าในช่วงเปิดกล่องละครใหม่เรื่องสาบสาง จะถามว่าเรื่องสาบสางเนี่ยออกอากาศวันใดบ้าง
ค่ะ จันทร์อังคารพุธค่ะ
โอ้โห ตอบเร็วมาก มั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ชัวร์นะคะ ไม่เปลี่ยนใจนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปดูเฉลยเลยค่ะ
คุณกรณ์เข้ามา เขาบอกว่าเขาจะไปรอเธอข้างบนบ้าน
คุณกรณ์คะ
ช่ออยู่ที่ไหน
ขอขอบคุณ มิราคลาส ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า
อยากสูงรออะไร นี่เลยมิราคลาสผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง
ศูนย์สอง สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
และเมย์ก็ต้องขอติดสติกเกอร์นี้ไว้นะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า ร้านนี้ดูช่อง แปด เย้คุณผู้ชมคะติดตามรายการทางช่อง แปด เอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่มาริซ่าไปเคาะประตูแล้วมอบโชคให้ถึงบ้านนะคะ คราวหน้ามาริซ่าจะไปมอบโชคที่ไหนติดตามได้ในรายการเคาะประตูดูช่อง แปด ค่ะ วันนี้มาริซ่าและผู้โชคดีลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย